ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ รายการสิ่งดีๆมีมาเล่าสวัสดีค่ะ เวลาที่คนเราถึงวาระสุดท้ายเนี่ย ก็ไม่ไม่มั่นใจนะคะว่า จะไปภพภูมิที่ดีกันไหม เมื่อวานก็ได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องพระโสณเถระที่ท่านดูแลบิดาท่านตอนที่ใกล้จะสิ้นลมค่ะนะคะ บิดาท่านเป็นนายพรานแล้วก็มาบวชเป็นสามเณรเมื่อตอน อายุมากเรียกว่าสามเณรเฒ่าค่ะ ท่านก็เห็นว่าบิดาท่าน ไม่ค่อยสงบนะคะ ท่านก็มีอุบายวิธีที่จะช่วยบิดาท่านเห็นนิมิตที่ดีแล้วก็จากไปอย่างสงบแล้วก็คาดว่าได้ไปสวรรค์ค่ะวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องบุญนะคะเพราะว่าในวาระสุดท้ายถ้าเผื่อเราจะรอคนมาช่วยก็เสี่ยงมากไปไหมคะเราช่วยตัวเองกันนะคะพึ่งบุญของตัวเองกันดีกว่าค่ะนะคะในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสี่ฉบับมหาจุฬานะคะว่าด้วยเหตุให้ประสบบุญห้าประการค่ะคือหนึ่งเมื่อมีผู้พระผู้ทรงศีลมานะคะเราเลื่อมใสค่ะก็จะทำให้ไปเกิดบนสวรรค์ข้อสองเมื่อเห็นแล้วยกมือไหว้แล้วก็ถวายอาสนะที่นั่ง จะไปเกิดในตระกูลสูงค่ะ ข้อสาม เมื่อเห็น แล้วก็เลื่อมใสไหว้ท่านถวายอาสนะแล้วเราละความตระหนี่ได้ค่ะจะเป็นผู้มีศักย์ใหญ่ ข้อสี่นะคะ เราก็ได้จัดของถวายท่านตามกำลังทรัพย์ด้วยค่ะจะเป็นผู้มีโภคทรัพย์มากค่ะนอกจากนั้นในข้อสุดท้ายนะคะเราได้ไต่ถามสอบถาม และท่านแสดงธรรมแล้วก็ฟังธรรมค่ะจะได้เป็นผู้มีปัญญามากค่ะ เราสะสมบุญกันไว้นะคะ ไม่ต้องไปรอให้ใครมาช่วยในวาระสุดท้าย การฟังธรรมแล้วก็ แบ่งปันให้ผู้อื่นได้ฟังด้วยก็เป็นบุญค่ะช่วยกันนะคะเพื่อบุญบารมีแผ่ไปมากๆให้ โควิด สิบเก้า อวสานไปจากโลกนี้ค่ะชอบก็ไลค์และแชร์นะคะ Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ